ยังไง อุชิอุชิวะยังไงอุชิวะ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 งั้นเหรอ อุชิวะอุชิวะนี่ นี่แหละร้านมังกรอ่ะร้านมังกรอ่ะดูเนี่ยเอาร้านมังกรแล้วก็ได้คนด้วย เดี๋ยวมันก็ต้องมาเอาเนสเว้ยมันเอามาเอาเนสเว้ยเนี่ยตามคาดการณ์ <laughs> กลับไปเกิดเกิดไปเกิดใหม่นะไอ้หนู
กำลังไปกำลังไป
นี่แหละกลับไปเกิดใหม่กลับไปเกิดใหม่
เออ สวย
เอาฟอร์เรนฟอร์เรนเอา ไหนกลางไปเลยมา ป้อมกลางไปเลยแล้วกัน เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยมันป้อมมันตีคุณเนี่ย
ได้ข่าวว่าโหด ผมมันเอาจังวะ
เฮียรอเลี้ยวเนี่ยรอเลี้ยวมึงก่อนเลยรอเลี้ยวมึงก่อนเลย รอเลี้ยวมึงก่อนเลยไปแล้ว เฮ้ยนี่แน่ช่วย เอ้าเฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอา ตรงนี้น่าอร่อยกว่านะตรงนี้น่าอร่อยกว่านะเยอะดีเยอะดีชอบเยอะดีชอบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่กลัวเว้ยไม่กลัวเว้ยมานี่มานี่มานี่มามาโมโหนะใครทำอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้ไล่ใคร เมื่อกี้ไล่ใครหนู อัน ไม่งั้นเดี๋ยวฉันเล่นยาก
แวนมาช่วยเพื่อนหน่อย แวน
เกมก็เล่นยากละ
เอาแวนกลับบ้านอีก เอาทำไมแวนกลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฟอนนี้ก่อน ได้มาตัวนึง ได้ไหม
โอ้ยไม่ไม่ไหวแล้วโดนคาเฟนี่มันยิงแตกเลย
ไม่แม่คุณมีเกิดคุณมีเกิดคุณมีเกิดได้อยู่ เฮ้ยขันหน่อยป้อมยิงโอ้ โอ้ยังไม่จบทุกคนถอยกัน